เรื่องทองนี่แปลกนะคะ ไม่ว่าเศรษฐกิจจะเป็นยังไงคนก็ยังพูดถึงตลอดเลย ยิ่งช่วงนี้ราคาวิ่งขึ้นลงแบบโอ้โหน่าเวียนหัวมาก ข่าวนึงก็บอกให้ซื้ออีกข่าวก็บอกให้ระวัง วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกกันแบบง่าย ๆ เลยนะคะ ว่าเบื้องหลังจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่
จริงครับ สถานการณ์ตอนนี้ต้องบอกว่ามันซับซ้อนมาก ข้อมูลที่เราจะมาคุยกันวันนี้มาจาก 2 แหล่งหลักๆ เลย แหล่งแรกคือรายงานวิเคราะห์ตลาดทองคำหรือ Holiday Report ของฮั่วเซ็งเฮงณวันที่ 5 ธันวาคม 2568 อันนี้จะทำให้เราเห็นภาพล่าสุดเลยว่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะ
ส่วนอีกแหล่งหนึ่งจะเป็นเหมือนคู่มือที่ช่วยเราถอดรหัสปัจจัยพื้นฐาน 6 ข้อ ที่ขับเคลื่อนราคาทองคำแบบที่พยายามจะให้เข้าใจง่ายที่สุดครับ
เยี่ยมเลยค่ะ ภารกิจของเราวันนี้ก็คือการสกัดข้อมูลพวกนี้ออกมาเพื่อตอบคำถามสำคัญที่ว่า สถานการณ์ที่มันมีทั้งสัญญาณบวก สัญญาณลบปนกันไปหมดแบบนี้ ตกลงมันคือโอกาสทองของนักลงทุน หรือว่าเป็นกับดักที่ตลาดวางไว้กันแน่ มาลองหาคำตอบกันค่ะ เริ่มกันที่ภาพล่าสุดจาก Holiday Report กันเลยดีกว่าค่ะ พาดหัวเขาน่าสนใจมากบอกว่า ปรับฐานระยะสั้น แล้วก็มีตัวเลขสำคัญคือราคาทองคำตลาดโลก หรือที่เรียกว่า Gold Spot ปิดที่ 4,208 ดอลลาร์ก่อนอื่นเลยค่ะคำว่า Gold Spot นี่มันคืออะไรกันแน่คะเผื่อบางท่านอาจจะยังไม่คุ้น
อธิบายง่ายๆเลยนะครับ Gold Spot ก็คือราคาสดๆ ของทองคำบริสุทธิ์ที่เขาซื้อขายกันทันทีในตลาดสากล เป็นราคาอ้างอิงกลางที่ทั่วโลกใช้กันครับ ส่วนคำว่าปรับฐานระยะสั้นเนี่ย ในทางเทคนิคก็คือการที่ราคามันพักตัวหรือย่อลงมาหน่อย หลังจากที่พยายามจะวิ่งขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ แต่ยังไม่ผ่านเราก็ถอยกลับลงมาต่ำกว่าแนวต้านสำคัญทางจิตวิทยาที่ 4,200 ดอลลาร์ครับ
อ๋อ เหมือนกับว่าวิ่งขึ้นเขามาเหนื่อยๆ แล้วขอหยุดพักดื่มน้ำหน่อยประมาณนั้นหรือเปล่าคะ
ใช่เลยครับ เป็นภาพที่ชัดเจนมาก ซึ่งนักวิเคราะห์ในรายงานเขาก็มองว่า จังหวะพักตัวแบบนี้แหละ อาจจะเป็นโอกาสให้ทยอยเข้าซื้อสะสมได้ โดยให้แนวรับไว้ที่ 4,140 แล้วก็ 4,110 ดอลลาร์
ค่ะ แต่ที่ดิฉันว่ามันน่าปวดหัว คือปัจจัยที่รายงาน list มามันดูตีกันเองไปหมดเลยนะคะ มีทั้งเรื่องสงครามยูเครนที่ยังยืดเยื้อ เรื่องการเมืองระหว่างประเทศที่สหรัฐไม่เชิญแอฟริกาใต้ประชุม G20 เรื่องพวกนี้ปกติมันควรจะดันราคาทองใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ โดยเฉพาะประเด็นเรื่องแอฟริกาใต้นี่ ถ้ามองเผินๆอาจจะดูเป็นแค่ข่าวการทูตธรรมดา แต่ถ้ามองให้ลึกลงไป มันสะท้อนความตึงเครียดที่ใหญ่กว่านั้น มันไปเชื่อมโยงกับเทรนด์ที่เราเห็นมาตลอดหลายปี ก็คือการที่กลุ่มประเทศนอกตะวันตก โดยเฉพาะกลุ่มบริกส์เนี่ยพยายามจะลดการพึ่งพาดอลลาร์
อืม
แล้วก็ทยอยสะสมทองคำก็เป็นทุนสำรองของประเทศอย่างต่อเนื่อง เทรนด์ระยะยาวแบบนี้มันเหมือนเป็นฐานที่แข็งแกร่งคอยพยุงราคาทองไว้ ไม่ให้ตกแรงๆ ไม่ว่าข่าวรายวันจะเป็นยังไงก็ตาม
น่าสนใจมากค่ะ แต่นี่แหละค่ะ คือความย้อนแย้ง เพราะในขณะที่ปัจจัยใหญ่ ๆ ดูจะหนุนราคาทอง ในรายงานเดียวกันกลับบอกว่ากองทุน SPDR ซึ่งเป็นกองทุนทองคำยักษ์ใหญ่ เทขายทองคำออกมา 1.71 ตัน เดี๋ยวสิคะ SPDR นี่คือใคร ทำไมการขยับตัวของเขามีผลขนาดนั้นเลยเหรอคะ
SPDR Gold Shares หรือตัวย่อ GLD เนี่ย เรานึกภาพว่าเป็นเหมือนตู้เซฟทองคำขนาดยักษ์ของโลกก็ได้ครับ คือเขาจะถือทองคำแท่งจริง ๆ เก็บเอาไว้ แล้วก็ออกเป็นเหมือนหุ้นให้นักลงทุนในตลาดหลักทรัพย์เข้ามาซื้อขายกันได้
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
มันทำให้นักลงทุนทั่วไปที่อยากลงทุนในทองคำไม่ต้องไปซื้อทองคำแท่งมาเก็บเองให้วุ่นวาย แค่ซื้อหุ้นตัวนี้ก็เหมือนได้เป็นเจ้าของทองคำทางอ้อม การที่กองทุนขนาดมหึมาแบบนี้ เทขายทองคำออกมาทีละเยอะๆเนี่ย มันเลยเป็นสัญญาณที่ตลาดจับตามองอย่างใกล้ชิดเลยครับ
โอเค เข้าใจแล้วค่ะ แต่มันก็ยังคาใจอยู่ดี ในเมื่อตลาดคาดการณ์กันแทบจะ100%แล้วว่าธนาคารกลางสหรัฐ หรือเฟดกำลังจะลดดอกเบี้ย ซึ่งมันเป็นข่าวดีสุดๆสำหรับทองคำทำไมกองทุนใหญ่อย่าง SPDR ถึงรีบเทขายตอนนี้ล่ะคะ มันดูสวนทางกันมากเลยนะ
ที่เราเห็นเนี่ยอาจจะเป็นตัวอย่างคลาสสิกของกลยุทธ์ที่เรียกว่า sell the news
ขายเมื่อข่าวดีปรากฏ
ใช่เลยครับ ลองนึกภาพตามนะครับ ผู้เล่นรายใหญ่อย่างกองทุนสถาบันเนี่ยเขาอาจจะเข้าซื้อทองคำมาตั้งแต่ตอนที่ราคายังต่ำๆแล้ว พอมาถึงตอนนี้ที่ข่าวดีเรื่องเฟดจะลดดอกเบี้ยมันถูกพูดถึงกันทั่วตลาด จนนักลงทุนรายย่อยเริ่มมั่นใจแล้วก็ไล่ซื้อตาม
ค่ะ
มันคือจังหวะที่ Smart Money หรือกลุ่มทุนขนาดใหญ่ เริ่มทยอยปล่อยของเพื่อล็อกกำไรก้อนโตของตัวเองเอาไว้
พูดง่ายๆ คือ เขากำลังขายให้กับคนที่เพิ่งจะเข้ามาซื้อเพราะมั่นใจในข่าวดีเหรอคะ
ประมาณนั้นเลยครับ มันเป็นสัญญาณว่าในมุมมองของผู้เล่นรายใหญ่เนี่ย ราคาในปัจจุบันมันได้สะท้อนข่าวดีเรื่องลดดอกเบี้ยไปหมดแล้ว หรือที่เขาเรียกว่า priced in ไปแล้ว
อืม
การเทขายของ SPDR เลยเหมือนเป็นการส่งสัญญาณเตือน ว่าตลาดอาจจะกำลังร้อนแรงเกินไป และอาจมีความเสี่ยงที่นักลงทุนรายย่อย จะเข้ามาซื้อที่ยอดดอยพอดี เนี่ยแหละครับ คือภาพความซับซ้อนของตลาดตอนนี้ มีทั้งแรงซื้อจากความคาดหวัง และแรงขายจากคนที่มองเห็นความเสี่ยง มันก็เลยผันผวนอย่างที่เราเห็นกัน
โห ชัดเจนขึ้นเยอะเลยค่ะ พอเห็นภาพความขัดแย้งของสัญญาณต่างๆ ในตลาดแล้ว มันยิ่งทำให้เราอยากกลับไปทำความเข้าใจกฎพื้นฐานของเกมนี้เลยว่า จริง ๆ แล้วอะไรคือตัวขับเคลื่อนหลักที่อยู่เบื้องหลังความผันผวนทั้งหมด ซึ่งแหล่งข้อมูลชิ้นที่ 2 ที่เรามีเนี่ยแหละค่ะ สรุป 6 ปัจจัยสำคัญเอาไว้ได้ดีมาก เหมือนเป็นคู่มือฉบับย่อเลย
ใช่ครับ เหมือนเป็นแกนหลักที่ต้องยึดไว้เสมอเวลาจะวิเคราะห์เรื่องทอง ปัจจัยแรกเลยที่สำคัญที่สุดก็คือ ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐ หรือ USD ครับ เพราะทองคำในตลาดโลกเนี่ยเขาซื้อขายกันเป็นสกุลเงินดอลลาร์ ความสัมพันธ์ของมันจะสวนทางกันโดยตรง
สวนทางกัน
ใช่ครับ ถ้าดอลลาร์อ่อนค่าลง คนที่ถือเงินสกุลอื่น ก็จะใช้เงินเท่าเดิม ซื้อทองได้มากขึ้น ทองเลยดูน่าสนใจ
ราคาทองในรูปดอลลาร์ก็จะสูงขึ้น
ถูกต้อง แต่ถ้าดอลลาร์แข็งค่า ราคาทองก็จะปรับตัวลง
ค่ะ ข้อที่ 2 นี่คลาสสิกมากเงินเฟ้อ อันนี้เกือบจะเป็นเรื่องของจิตวิทยาเลยนะคะดิฉันว่า พอคนรู้สึกว่าเงินสดในกระเป๋ามันด้อยค่าลงทุกวัน ซื้อของได้น้อยลงเรื่อยๆ ก็จะเกิดสัญชาตญาณอยากจะหนีไปหาอะไรที่มันจับต้องได้จริงที่มันไม่เสื่อมค่าไปตามกาลเวลา ซึ่งทองคำก็ตอบโจทย์ตรงนี้พอดี
ถูกต้องครับ มันคือการหนีไปสู่สินทรัพย์ที่รักษามูลค่า หรือ store of value ได้ดี พอคนแห่กันไปซื้อ ความต้องการสูง ราคาก็ขึ้นตามกลไกตลาดปกติ ซึ่งมันก็นำเราไปสู่ข้อที่ 3 คืออัตราดอกเบี้ยที่เราเพิ่งคุยกันไป ถ้าดอกเบี้ยนโยบายอยู่ในระดับต่ำ การฝากเงินในธนาคาร หรือซื้อพันธบัตรรัฐบาลมันแทบไม่ได้ผลตอบแทนอะไรเลย
ค่ะ
การถือทองคำที่ไม่จ่ายดอกเบี้ยอยู่แล้ว ก็เลยไม่ได้ดูเสียเปรียบ แถมยังมีโอกาสที่ราคาจะสูงขึ้นอีก คนก็เลยหันมาสนใจทองกันมากขึ้น
แต่ในทางกลับกัน ถ้าดอกเบี้ยสูงๆ อย่างช่วงก่อนหน้านี้ การฝากเงินเฉยๆ ก็ได้ผลตอบแทนดี ใครจะอยากมาถือทองที่ไม่มีปันผลให้เสียโอกาสล่ะคะ แล้วก็มาถึงข้อที่ 4 วิกฤตและความไม่แน่นอน อันนี้ไม่ต้องอธิบายเยอะเลย แค่นึกถึงภาพข่าวสงคราม หรือวิกฤตเศรษฐกิจ คนก็จะไปต่อคิวกันยาวเหยียดที่ร้านทองทันที
มันเป็นเหมือนสัญชาตญาณความอยู่รอดของมนุษย์เลยนะครับ ในยามคับขัน ทองคำคือสินทรัพย์ปลอดภัย หรือ Safe Haven ที่ทุกคนเชื่อมั่นที่สุด ผมว่าคนไทยน่าจะเข้าใจเรื่องนี้ดีเป็นพิเศษ
ใช่เลยค่ะ ดิฉันยังจำเรื่องเล่าจากรุ่นพ่อรุ่นแม่สมัยวิกฤตต้มยำกุ้งปี 40 ได้เลย ตอนที่ค่าเงินบาทล่มสลาย ธุรกิจเจ๊งกันระนาว แต่สิ่งเดียวที่ยังคงมูลค่าของมันไว้ได้ ก็คือทองที่เก็บไว้ในตู้เซฟ ความทรงจำแบบนั้นมันฝังอยู่ในจิตสำนึกของคนไทยไปแล้ว มันอธิบายได้เลยว่าทำไมพอมีเรื่องไม่ดีเกิดขึ้น คนถึงนึกถึงร้านทองเป็นอันดับแรก
เป็นวยันที่เห็นภาพชัดมากครับ และมันก็เชื่อมมาถึงข้อที่ 5 คือกลไกตลาดพื้นฐานอย่างอุปสงค์และอุปทานหรือ demand and supply ฝั่งอุปสงค์หรือความต้องการซื้อ นอกจากจะมาจากการลงทุนในช่วงวิกฤตแบบที่เราคุยกัน ก็ยังมาจากการทำเครื่องประดับ การซื้อตามเทศกาล และที่สำคัญมากๆ คือ การเข้าซื้อของธนาคารกลางทั่วโลกเพื่อเป็นทุนสำรอง
ก็ย้อนกลับไปที่ประเด็น BRICS ที่เราคุยกันตอนต้นเลยนะคะ
ใช่เลยครับ ส่วนฝั่งอุปทานหรือปริมาณทองก็มาจากการทำเหมือง การรีไซเคิลทองเก่า และการขายออกของธนาคารกลางบางแห่ง
และสุดท้ายข้อที่ 6 ซึ่งเป็นปัจจัยเฉพาะตัวที่กระทบเราคนไทยโดยตรงเลย นั่นก็คือค่าเงินบาท
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมาก เพราะต่อให้ราคาทองในตลาดโลกไม่ขยับเลยแม้แต่ดอลลาร์เดียว แต่ถ้าเงินบาทของเราอ่อนค่าลง ราคาทองในประเทศก็จะแพงขึ้นทันที
อ๋อ
เพราะเราต้องใช้เงินบาทเยอะขึ้นเพื่อไปแลกเป็นดอลลาร์มาซื้อทองในปริมาณเท่าเดิม แต่ถ้าบาทแข็ง ราคาทองในประเทศก็จะถูกลง
มันเลยเหมือนเป็นสมการสองชั้นสำหรับคนไทยเลยนะคะ คือต้องดูทั้งราคาทองตลาดโลก แล้วก็ต้องมาลุ้นค่าเงินบาทของเราเองอีกต่อหนึ่ง โอเคค่ะ ตอนนี้เราเห็นทั้งภาพความโกลาหลในตลาดล่าสุด และเข้าใจกฎพื้นฐาน 6 ข้อที่ขับเคลื่อนมันแล้ว ทีนี้ลองเอาความรู้ทั้งหมดมาปรับใช้กับเรื่องใกล้ตัวที่สุดกันบ้างดีกว่าค่ะ คือการเดินเข้าไปที่ร้านทองจริง ๆ สมมุติว่ามีคนจะเอาสร้อยคอเก่าไปขายที่ร้าน ขั้นตอนมันเป็นยังไงกันแน่ ซึ่งในข้อมูลจากฮั่วเซ่งเฮงมีรายละเอียดที่น่าสนใจซ่อนอยู่เยอะเลย
เป็นประเด็นที่ใกล้ตัวและสำคัญมากครับ จากข้อมูลที่เรามีเนี่ย เราสามารถจำลองสถานการณ์ได้เลย สมมุติว่าวันนี้เราจะเอาสร้อยทอง 1 บาทไปขายคืนที่ร้าน สิ่งแรกที่ต้องรู้และคนส่วนใหญ่มักเข้าใจผิดคือ ราคาอ้างอิง ที่ร้านจะใช้คำนวณครับ
ปกติเราก็จะดูราคาขายออกทองรูปพรรณที่ติดไว้บนป้ายหน้าร้านใช่ไหมคะ
ไม่ใช่เลยครับ นั่นคือจุดที่คนพลาดกันเยอะมาก ร้านทองจะใช้ราคารับซื้อคืนทองคำแท่งของวันนั้นเป็นฐานในการคำนวณ
อ๋อ ทองคำแท่ง
ใช่ครับ ซึ่งโดยธรรมชาติแล้วราคานี้จะต่ำกว่าราคาขายออกทองคำแท่ง และต่ำกว่าราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่พอสมควร จากตัวอย่างในข้อมูลที่เราดู ราคารับซื้อทองคำแท่งอยู่ที่ 63,550 บาท ขณะที่ราคาขายออกทองรูปพรรณในวันเดียวกันอยู่ที่ 64,450 บาท
โอ้โห แค่จุดเริ่มต้นก็ต่างกันเป็นพันแล้วนะคะ แปลว่าฐานที่ใช้คำนวณก็ต่ำกว่าราคาบนป้ายที่เราเห็นอยู่แล้วตั้งแต่แรกเลย
ถูกต้องครับ และนั่นเป็นแค่ด่านแรกนะฮะ หลังจากใช้ราคา 63,550 บาทเป็นฐานแล้ว จะมีสิ่งที่เรียกว่าค่าหักตามมาอีก ตามประกาศของสคบหรือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคเนี่ย ร้านทองสามารถหักค่าธรรมเนียมในการรับซื้อคืนได้อีก ไม่เกิน 5%จากราคาฐานนั้น
แปลว่าจาก 63,550 บาท ก็อาจจะโดนหักไปอีกสูงสุดถึง 5%ของยอดนี้
ใช่ครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วอัตราการหักนี้จะใช้กับทองที่เราซื้อมาจากร้านเดิม ถ้าเราเอาทองจากร้านอื่นไปขาย เขาอาจจะหักในอัตราที่สูงกว่า 5%ก็ได้ ขึ้นอยู่กับนโยบายของแต่ละร้านเลย
อืม
ยังไม่นับปัจจัยอื่น ๆ อีกนะครับ เช่น ถ้าทองมีรอยบุบชำรุด น้ำหนักหายไปจากการใช้งาน ก็อาจจะถูกหักราคาเพิ่มเติมตามสภาพจริงอีก
พอฟังแบบนี้แล้วได้ข้อคิดสำคัญเลยนะว่า เงินสดที่เราจะได้รับจริง ๆ จากการเอาสร้อยทองเก่าไปขายคืนเนี่ย มันจะต่ำกว่าราคาขายออกทองรูปพรรณที่เราเห็นบนป้ายในวันนั้นแบบคนละเรื่องเลย ซึ่งกฎที่ว่าหักได้ไม่เกิน 5%ตามประกาศสคบนี่ เป็นข้อมูลที่สำคัญมากที่ผู้บริโภคอย่างเราๆต้องรู้ไว้เลย จะได้ไม่โดนเอาเปรียบ และทั้งหมดนั่นก็คือสิ่งที่เราเจาะลึกกันในวันนี้นะคะ ตั้งแต่การพยายามไขปริศนาของตลาดทองคำล่าสุด ที่เต็มไปด้วยสัญญาณที่ขัดแย้งกันเอง ไปจนถึงการทำความเข้าใจกฎพื้นฐาน 6 ข้อที่อยู่เบื้องหลังการเคลื่อนไหวของราคา
แล้วเราก็ปิดท้ายด้วยเกร็ดความรู้ที่เป็นประโยชน์มาก ๆ ในทางปฏิบัติ เกี่ยวกับการขายทองรูปพรรณคืน ซึ่งเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวพวกเราทุกคนจริง ๆ ผมอยากจะย้ำอีกครั้งว่า ราคาทองคำมันไม่ใช่แค่ตัวเลขลอย ๆ นะครับ แต่มันคือภาพสะท้อนของทุกอย่าง ตั้งแต่สภาวะเศรษฐกิจโลก ความเชื่อมั่นของนักลงทุน ไปจนถึงเสถียรภาพทางการเมือง
ค่ะ
ตานคำความเข้าใจความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน ระหว่าง ค่าเงินดอลลาร์ อัตราดอกเบี้ย และโดยเฉพาะสำหรับบ้านเราคือ ค่าเงินบาท ถือเป็นหัวใจสำคัญสำหรับทุกคนที่สนใจเรื่องทองคำเลยครับ
ครบถ้วนมากค่ะ และก่อนจะจากกันไปดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยประเด็นชวนคิดไว้นิดหนึ่งค่ะ ในข้อมูลที่เราดูกันมานี้นอกจากทองคำแท่ง ทองรูปพรรณเพื่อการลงทุนแล้ว มันยังมีผลิตภัณฑ์อย่างประติมากรรมทองคำหรือของขวัญที่ออกแบบพิเศษด้วย มันทำให้ดิฉันนึกขึ้นมาว่า มันมีจุดไหนกันแน่ที่ทองคำไม่ได้เป็นเพียงสินทรัพย์เพื่อการลงทุนอีกต่อไป แต่ได้กลายเป็นงานศิลปะ สัญลักษณ์ทางวัฒนธรรม หรือของตกทอดทางใจ และสถานะที่เปลี่ยนไปนี้ ได้เปลี่ยนแปลงมูลค่าของมันในแบบที่ราคาตลาดไม่สามารถวัดได้หรือไม่ ก็เป็นคำถามที่อยากจะฝากไว้ให้ไปขบคิดกันต่อนะคะ